ไร้จุดมุ่งหมายในชีวิต ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ถ้าหากคุณมีความคิดว่าตอนนี้ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี ให้คุณตั้งคำถามว่า ถ้าในอีก สอง เดือนข้างหน้า คุณจะจากโลกนี้ไป คุณคิดว่าสิ่งไหนที่คุณอยากทำมากที่สุด ได้คำตอบกันไหมคะ ถ้าได้ครูคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเนี่ยคืออะไร ดังนั้นนะคะ อย่า waste your time ค่ะ ใช้เวลาอยู่กับความคิดลบๆ ความรู้สึกจมๆ ที่รู้สึกว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิต แต่คุณจงสร้างอนาคตที่คุณต้องการ ผ่านสิ่งที่คุณต้องการจริงๆจากชีวิตที่คุณเกิดมาแล้วในชาตินี้ อยากให้คุณนะคะ คิดในสิ่งที่แบบมันยิ่งใหญ่ คิดในสิ่งที่แบบว่าคุณคิดว่าคุณคิดแล้วมันมีความสุขอะค่ะ อย่าเอาตัวเองไปวนอยู่กับปัญหา แต่ให้คุณเป็นคนสร้างชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ หากได้คำตอบอะไรแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปสร้างสิ่งนั้นให้สำเร็จ อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป เพราะเราไม่รู้เลยว่าอีกนานแค่ไหนที่เราจะสามารถอยู่ได้บนโลกใบนี้ และวันนี้นะคะ ครูมะปรางมีแจกคอร์สนะคะ นั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วัน เป็นการ manifest อนาคตรวมถึง self love ด้วย ซึ่งเราจะเริ่มเรียนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ จะบอกว่าคอร์สนี้ฟรีทุกอย่างนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย หากใครสนใจก็สามารถแอดมาได้ค่ะที่ ไลน์ แอดครูมะปราง แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ด้วยนะคะว่าสนใจนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วเดี๋ยวครูก็จะส่งข้อมูลให้พวกเรากรอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนด้วยกันเลย เพื่อพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ วันนี้ครูมะปราง Power.insideout ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ